สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ แถวสันป่าข่อยครับ ตรงกันข้ามกับธนาคารกรุงไทยนะครับ ร้านนัมบะครับ ร้านนี้เป็นร้านดังทีเดียวนะครับ คนเยอะต้องรอคิวกันนะครับ บรรยากาศภายในร้านครับ เมนูร้านมีให้เลือกเยอะนะครับ ราคาเบาๆครับ ไม่แพง นี่แซลมอนซาซิมินะครับ ชิ้นโตมาก ชิ้นใหญ่มาก ได้มา 6 ชิ้น อันนี้ยากิโซบะ อาหารที่สั่งในวันนี้นะครับ เป็นอาหารประจำของผมเลยนะครับ อันนี้กุ้งเทมปุระทานที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าที่นี่นะครับ สุดยอดครับ นี่สลัดนัมบะครับ แนะนำให้ชิมเลยนะครับ อร่อยจริงๆ ไม่รู้อร่อยเพราะอะไร น้ำสลัดหรือว่าผักหรือว่าตัวปลา วันนี้หมดไป 500 กว่าบาท สั่งมาหลายอย่างอยู่ครับ ร้านนัมบะครับ แวะมาทานกันนะครับ